คุณพ่อครับพี่น้อง โอ้พี่
อะไรวะ
เจอผู้หญิงด้วย
นี่ชื่ออะไรเนี่ยมึงเนี่ยชื่อจิ๋มไหมคะ ไม่จิ๋ม
นี่แม่นาง
ว่าไงเหรอคะคุณคุณเป็นใครเหรอคะ
มาขวาง มาขวางทางไว้ทำไมเนี่ย
อ้าวจะเป็นแม่ทัพค่ะ
เป็นแม่ทัพ
ใช่
ที่ข้าพเจ้ามาวันนี้ ต้องการที่จะขอผ่านเมืองหน่อย
จะมาผ่านกันอย่างนี้ได้ยังไงล่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
พอผ่านทางอ่ะใครจะมาขอกันง่ายๆเขาไม่มีใครให้หรอก เคลียร์รู้เรื่องไหมเคลียร์ไม่รู้เรื่องเลยคะ
ทำไม
แวงมยุรี ไปเคลียร์กับทางศัตรูสิลูกดูถามเขาดูดีๆว่าเขาต้องการอะไรที่มาเมืองของเรา เราให้นามว่าแววมยุรี
โอ้โห
เป็นพระราชธิดา ของเสด็จแม่เมืองคีรี ที่ท่านมาในครั้งนี้ มีจุดประสงค์อะไรไม่ทราบ
เฮ้ย นี่ขนาดกูใส่ขนนกกูยังเตี้ยกว่าเขาเลย
คนเขามันสูง
ก็มึงเกิดปีน้ำน้อยทำไมล่ะ
ไม่ต้องพูดมา ไม่ตลกนะเฮ้ย กูยิ่งอารมณ์เสียกับตัวกูเตี้ยอยู่เนี่ย นี่แม่นาง ที่เขาเจ้ามาวันนี้ ต้องการ ที่จะขอผ่านเมืองคีรีนครเข้าสู่เมืองศิลานคร
บ้านเมืองของเรามีคือมีแปร มีเจ้าของแผ่นดินจะมาขอผ่านเมืองกันง่ายๆแบบนี้มันไม่ง่ายไปหน่อยนะคะใช่
เอางี้ดีกว่าแม่นาง
พระสูงละหง
แม่นางมาจากเพียงลำพังผู้หญิงอะ ในการคุยครั้งนี้เราไม่ต้องใช้มีดใช้ไม้คุยกันก็ได้
แวมยุรีถ้านี้เมื่อเขามาดีเราก็ดีต่อไปลูกเขาไม่ใช้มีดใช่ไหมเราก็ไม่ต้องใช้ เสด็จแม่มันจะดีเหรอเพคะ
เออน่ะ
จะไว้ใจได้เหรอเพคะเชื่อแม่เถอะลูก น่า
น้องสาว กรุณาวางมีดก่อน พูดตรงๆเลยกัน
ดูแลลูกฉันให้
เราไม่ต้องมาสู้รบกันหรอกเอางี้ดีกว่าเรามาร้องเพลงเล่นๆกันดีกว่า
นี่
ชะโอเมดอกจอปอ
ฉันไม่มีเวลาว่างนะ
ชะเอ๋ยโอเมดอกจำปา
เสด็จแม่
สวยโอเมดอกจอปอชะเอ๋ยโอเมดอกจำปา
ระวังตัวด้วยนะเพคะ
มาเล่นทายปัญหาปัญหาขึมอกขึมใจปัญหาขึมอกขึมใจ
จอมอจอมอ จอมอแปลว่าอะไร จอมอจอมอ จอมอแปลว่าอะไรฉันนึกไม่ออกพี่จะบอกให้เอ้ยลาลาลา ลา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  ลาลา จับมือก็ยังไงอะ
จอหอจอหอจอหอแปลว่าอะไร จอหอจอหอจอหอแปลว่าอะไรถ้าคิดไม่ออกแล้วพี่จะบอกให้เอ้ยลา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  ลาลา
จะหา จะหาแปลว่าอะไร คะ
โอ้โห
แปลว่าอะไรคะเจ้าเหรอ
ก็จับหูก็ยังไง
ปอทปอท ปอทแปลว่าอะไร ปอทปอท ปอทแปลว่าอะไรถ้านึกไม่ออกพี่จะบอกให้เอ้ยลาลาลา ลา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 
แปลว่าอะไรคะปอท
ปอทแปลว่า
แต่ว่า
ป๊อปเธอไง อ้าวเฮ้
เฮ้
ดวงตาแทล